เหลื่อมๆให้พ่อ
หน่อยหน่อย ดึงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เหลื่อมๆเหลื่อม
เห็นบ่อยแล้ว
อุ้ย
แล้วก็นั่งใกล้กันอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
ต้องนั่งใกล้กัน
เซตแบบ
อืมวันนี้ได้คุณโด่งนะฮะมาดูแลดูซินี่ต้องแหวกนั่นแหวกนี่อ่า
แต่ผู้หญิงดูแลตัวเองนะคะลูกผู้หญิงดูแลตัวเอง
อะไร
สวย
อะไร
เก่ง
มายืนเฝ้าอะไร
เฝ้าพันยา
หักหักที่ข้างนี้สะโพกมาข้างนี้
มายืนเฝ้า
อ่ะแล้วก็ง่าขึ้นข้างนู้น
ดูไหมจ๊ะ
สวยไหม
ตรงกลับมา เลยค่ะ อ่า สวย สวย